หนึ่ง item ที่คนทำโคกหนองนาควรต้องมีนะครับ วันนี้โคกหนองนามีค่านะครับ ขอแนะนำเลยนะครับก็คือกล้องวงจรปิดนะครับ เพราะแน่นอนครับเราไม่ได้ทำงานแล้วก็อยู่กับมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อย่างบางคนเนี่ยทำโคกหนองนาแล้วก็บ้านพักเนี่ยอยู่ที่หนึ่งนะครับ ของบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีหายหรือว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ยมันอาจจะมีคนแอบเข้ามาหรือว่าถูกหยิบยืมออกไปได้นะครับ กล้องวงจรปิดเนี่ยสำคัญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ คลิปนี้เนี่ยท่านจะเห็นได้ว่ามีความสำคัญจริงๆนะครับ เป็นยังไงบ้าง นะครับ จากคลิปเนี่ยจะเห็นว่ากล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับ มันเริ่มส่งสัญญาณเตือนมาให้ผมก่อนนะครับ ว่ามันมี คนเข้ามานะครับ จากการเคลื่อนไหว motion detect นะครับ เจอคนเคลื่อนไหวแล้วก็มาประมาณสองทุ่มกว่านะครับ ก็คือ ส่งสัญญาณเตือนมาเข้ามือถือผมนะครับ ผมก็เข้าไปเช็คดูนะครับ ว่าเอ๊ะมันมีอะไร ขยับหรือว่าเคลื่อนไหวเข้ามา เพราะว่าปกติเนี่ย กล้องวงจรปิดเนี่ยจะนิ่งตลอดนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีใครเข้ามา แต่วันนี้เนี่ยบังเอิญเนี่ยมีคนเข้ามาแล้วก็ส่ง detect เข้ามานะครับ ลองไปดูกันนะครับว่าเริ่มมาจากอะไรนะครับ ถ้าดูจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าคือคนเนี่ย อาจจะมีแสงไฟวิบวับวิบวับก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาในโต้งของเรานะครับ เราอ่ะยังไม่ได้ทำรั้วแต่ทำเป็นประตูปิดทางเข้าออกเฉยๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยรถใหญ่เนี่ยเข้ามาไม่ได้นะครับ เพราะจะต้องโดนประตูรั้ว แต่ทีนี้ถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยแสดงว่าหนึ่งเขาต้องเดินเท้าเข้ามา หรือไม่ก็จักรยานแล้วก็จูงเข้ามาถึงเข้ามาข้างในนี้ได้นะครับ ประเด็นที่สองก็คือสงสัยว่าเขาจะเข้ามาทำไมนะครับ เพราะตรงนี้เขาก็รู้ว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ สิ่งที่เราอยากจะมาแบ่งปันนะครับ ก็คือโคกหนองนามีค่าเนี่ยวันนี้มีค่านี่คือค่าใช้จ่ายที่มันต้องมีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะบอกว่าตรงจุดที่เราไปอยู่เนี่ยมันไม่มีไฟนะครับ เราต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวนะครับสองอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยใช้กล้องวงจรปิดที่เป็นแบบโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้ ส่วนอินเทอร์เน็ตล่ะเราไม่มีทำไงก็คือซื้อเป็นซิมอินเทอร์เน็ตรายปีนะครับ ตัวนี้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ส่วนกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เป็นกล้องวงจรปิดแบบอ่าสามเลนนะครับ คือเลนเนี่ยจะมีอยู่สองตัวที่เป็นเลน fix นะครับ อีกเลนหนึ่งเนี่ยจะเป็นเลนส่ายหัวได้ control ผ่านมือถือได้นะครับ แล้วก็เลนตัวนี้เนี่ยพอเราตั้งเป็นแบบ motion detect นะครับ มันก็จะจับการเคลื่อนไหว แล้วมันจะส่ง notify เข้ามือถือเรานะครับอันนี้จะเป็นข้อดีนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ผมเคยคิดว่า item ที่คนทำโคกหนองนาควรจะมีนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับการมีกล้องวงจรปิดเนี่ยมันก็คือเป็นตาที่สามเนี่ยให้เรานะครับว่ามันมีสิ่งอะไรเนี่ยคอยเข้ามาระหว่างที่เราไม่อยู่บ้าง หรือมันหลุดสายตาเราไปบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยสอดส่องให้เราได้นะ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและคิดว่าทุกคนเนี่ยควรน่าจะต้องมีนะครับ ทีนี้ก็มามาดูว่าถ้ามันจำเป็นแล้วเนี่ยโคกหนองนามีค่าเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่นะครับ ก็คือมีสองหลักๆหนึ่งค่าใช้จ่ายของมันนะครับกล้องวงจรปิดตัวนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ บาท สอง เรื่องของซิมอินเทอร์เน็ตตัวนี้มันอยู่ที่ปีหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเป็นรายปีนะก็สองอย่างรวมกันก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทบวก เก้าร้อยหกสิบ บาท ก็ตีกลมๆนะครับก็คือ สองพันเจ็ดร้อย นะครับอันนี้ยังไม่รวมขาตั้งฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าจำเป็นจะต้องมีก็คือกล้องวงจรปิดตาที่สามของเรานั่นเองครับ